ฉลองชาแนล เสนอ รายการ ฉลองอยากเล่า สยองต้องเล่า ตอน ล่าไอ้เคี่ยมด้วน ดัดแปลงจากนวนิยายผจญภัยตื่นเต้นสยองขวัญ ของฉลอง เจยาคม ที่เขียนขึ้นจากเรื่องจริงของของจระเข้ร้าย ผู้สร้างตำนานโหดฆ่าชีวิตผู้คนนับจำนวนไม่ถ้วน จนกลายเป็นมัจจุราชร้ายใต้ผืนน้ำแห่งคลองชะอวด จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองร่วมกับชาวบ้าน ต้องหาทางล่า เหตุการณ์การออกล่า ฆาตกรเดรัจฉานผู้คลานสี่ขาตัวนี้ ดำเนินไปอย่างน่าตื่นระทึกทุกจังหวะ ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังเรื่องราว อันน่าระทึกใจในครั้งนั้นได้ใน ล่าไอ้เคี่ยมด้วน เขียนและเล่าโดย ฉลอง เจยาคม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมฉลอง เจยาคม ผู้ประพันธ์และเล่าเรื่อง ล่าไอ้เคี่ยมด้วน ผู้ฟังครับ ในใน งานเขียนหนังสือของผม ผมมีวิธีปฏิบัติที่ถือเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนที่จะลงมือเขียน ผมจะต้องลงมือศึกษาค้นคว้าสร้างความเข้าใจกับเรื่องนั้นๆ ในระดับที่จะอธิบายด้วยวาจาให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วถึงจะลงมือเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ จะนำเรื่องจากบทประพันธ์มาทำเป็นหนังสือเสียง ผมก็ยังยึดถือปฏิบัติตามธรรมเนียมเก่าของตัวเองนะครับ นั่นก็คือขอทำความเข้าใจกับผู้ฟัง ถึงที่มาที่ไปของเรื่องที่จะนำเสนอ มาว่ากันเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วน ที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟัง ต่อจากนี้ไปนะครับ ล่าไอ้เคี่ยมด้วน เป็นงานที่ผมได้เขียนขึ้นมาจากเรื่องที่ได้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าให้ฟัง ให้ฟังมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในลำคลองชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ญาติของผมหลายคนตกเป็นเหยื่อของจระเข้ร้ายตัวนั้น เนื่องจากว่า ถิ่นฐานบ้านเดิมของผมนั้น อยู่ในละแวก พื้นที่จระเข้ร้ายตัวนั้นออกอาละวาด แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะฝังอยู่ในหัวของผมมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่เมื่อถึงคราวจะถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือ กลับพบว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โดยเฉพาะในการนำเสนอรายละเอียดที่เป็นสาระ เพื่อเพื่อจะให้งานเขียนชิ้นนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงนิยาย ที่ใช้อ่านหรือฟังกันเพลินๆ หากต้องการจะให้สาระความรู้ ในเรื่องชีวิตของผู้คนสองฝั่งคลองชะอวดสมัยนั้น ตลอดจนวิธีปราบจระเข้แบบโบราณ พร้อมกับใช้ความ พร้อมกับให้ความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจ ตามตามแบบ นิยายผจญภัยไปด้วยในตัว ก่อนจะลงมือเขียนเรื่องนี้ ผมจึงได้ลงไปดูสถานที่จริง และศึกษาวิธีการปราบจระเข้ที่คนสมัยนั้นได้ใช้กันจริงๆ กับผู้เฒ่าผู้แก่ในย่านคลองชะอวด เลยลงไปถึงอำเภอหัวไทรและปากพนัง ซึ่งก็นับว่าโชคดี ที่ตอนนั้นยังมีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคน ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ สมัยที่ จระเข้ร้ายตัวนั้นออกอาละวาด และบางคน ก็เคยได้เห็นตัวจริงๆของจระเข้ร้ายตัวนั้น แม้ว่าจะเห็นตอนที่ตายแล้วก็ตาม หลังจากไปศึกษาดูสถานที่จริงแล้ว ผมก็มาศึกษาในทางวิชาการเพิ่มเติม เพื่อจะให้งานเขียนชิ้นนี้ออกมาถูกต้องตามความเป็นจริง และให้สาระทางวิชาการไปด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นที่น่ายินดี ที่หลังจาก หนังสือเล่มนี้ ได้พิมพ์แพร่หลายออกไป ได้รับความนิยมในระดับที่ในระดับที่น่าพอใจ จนทำให้ผมมีกำลังใจ ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวต่างๆ เพื่อมาเขียนเป็นหนังสือเป็นนิยายต่อไป หลังจากเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วนได้แพร่หลายออกไป ก็ก่อให้เกิดการตื่นตัวขึ้นพอสมควรในกลุ่มคนในพื้นที่ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ผมได้มีโอกาส ย้อนกลับไปดูสถานที่ที่จระเข้ตัวนี้ออกอาละวาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เห็นสิ่งหนึ่ง ซึ่ง สร้างความภาคภูมิใจให้ผมเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ ศาลากลางน้ำ เมื่อเมื่อจอดเรือแวะเข้าไปดูที่ศาลานั้น ก็พบว่ามีรูปปั้นจระเข้หางด้วนตัวหนึ่ง ซึ่งปั้นด้วยปูนซีเมนต์ สอบถามจากผู้คนบ้านใกล้เรือนเคียงศาลาแห่งนั้น ทราบว่า สถานที่สร้างศาลาและวางรูปปั้นจระเข้นั้นคือ สถานที่ตายและพบศพของจระเข้ร้ายตัวนั้นตัวที่ผมนำเรื่องราวมาเขียนเป็นนวนิยาย และชาวบ้านที่ได้รับรู้รับทราบร่วมกันรื้อฟื้นเรื่องราวในครั้งนั้น โดยปะติดปะต่อเรื่องราวจากผู้อยู่ในเหตุการณ์จริงต่างๆ จนสามารถชี้จุดที่จระเข้ร้ายตัวนั้นเสียชีวิตได้อย่างชัดเจน จึงได้ร่วมกันสร้างศาลาขึ้นครอบ และสร้างรูปปั้นจระเข้ขึ้นไว้ที่นั่นเพื่อให้เป็นหลักฐานให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเล่าขานถึงสืบต่อไป และนี่คือที่มาของนวนิยายเรื่องล่าไอ้เคี่ยมด้วนนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะดัดแปลงเป็นนิยายเสียงให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ โดยจะขอเริ่มตั้งแต่บทที่หนึ่งเป็นต้นไปครับล่าไอ้เคี่ยมด้วน บทที่หนึ่ง ปากพนัง นอกจากจะเป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่ง ซึ่งขึ้นกับจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว ยังเป็นชื่อแม่น้ำสายหนึ่งที่ทอดตัวยาวเหยียดผ่านสามอำเภอใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช คืออำเภอปากพนัง อำเภอหัวไทร และอำเภอชะอวดต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาในเขตอำเภอชะอวด ไหลไปออกทะเลที่อำเภอปากพนัง แม่น้ำสายนั้นเป็นลุ่มน้ำสายสำคัญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสายเลือดเส้นสำคัญของผู้คนสามอำเภอดังกล่าว มันหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนละแวกนั้นมาช้านานแล้ว เพราะนอกจากจะเป็นแหล่งรวมธรรมชาติที่มีประโยชน์มหาศาลต่อการประกอบอาชีพและเป็นแหล่งรวมทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของผู้คนละแวกสองฝั่งแม่น้ำแล้ว ยังเป็นเส้นทางคมนาคมสายสำคัญของผู้คนสามอำเภอนั้นอีกด้วย โดยเฉพาะในอดีตที่การสัญจรทางน้ำยังเป็นการคมนาคมที่สำคัญที่สุด ว่ากันว่าชีวิตคนไทยนั้นผูกพันกับสายน้ำมาช้านานแล้วในอดีตเมืองใหญ่ๆชุมชนต่างๆส่วนใหญ่จึงตั้งอยู่ใกล้ลำน้ำสองฝั่งแม่น้ำ สองฝั่งแม่น้ำปากพนังก็เช่นกัน จึงมีผู้คนมาตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่เรียงรายกันไปตลอดสองฝั่ง เป็นชุมชนเล็กบ้างใหญ่บ้าง แม่น้ำปากพนัง เกิดจากการรวมตัวของลำห้วย และคลองเล็กๆหลายสายที่มีต้นกำเนิดส่วนใหญ่จากเทือกเขาทางตอนเหนือของอำเภอชะอวด แหล่งเริ่มต้นของแม่น้ำสายนี้อยู่ทางทิศเหนือของตัวอำเภอชะอวดขึ้นไปเล็กน้อย คืออยู่ในเขตตำบลวังอ่าง ปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองตำบลคือได้เพิ่มตำบลใหม่เข้ามาคือตำบลเขาพระทอง ชุมชนใหญ่ที่สุดของอำเภอชะอวดในอดีต ตั้งอยู่ริมบริเวณแม่น้ำปากพนัง ซึ่งบริเวณนั้นเรียกกันว่าคลองชะอวด และถือได้ว่าคลองชะอวดเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของแม่น้ำปากพนัง ในขณะที่สองฝั่งคลองเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน ในลำคลองก็เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลา เต่า ตะภาพ และยังมีสัตว์น้ำอีกอย่างหนึ่งที่เคยมีชุกชุมในลำคลองสายนั้น นั่นคือจระเข้ คงเป็นเพราะว่าทางตอนเหนือของแม่น้ำปากพนัง มีส่วนที่ว้าวเข้าไปเป็นอ่าวอยู่ในบริเวณป่า และและมีท้องทุ่งโล่งอยู่หลายที่ ในส่วนว้าวนั้นกระแสน้ำไม่เชี่ยวนัก ประกอบกับบริเวณริมฝั่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ที่ทอดเงารกครึ้ม และทำให้ริมตลิ่งบริเวณนั้นเฉอะแฉะ เหมาะเป็นที่อยู่อาศัยและขยายพันธุ์ของจระเข้น้ำจืด ด้วยเหตุนี้เอง จระเข้จำนวนไม่น้อยที่ได้ถือกำเนิดขึ้นในบริเวณนั้น และพอเติบโตก็ลงไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสัตว์น้ำชนิดอื่นๆในลำคลองชะอวดและและแหล่งน้ำที่เชื่อมถึงกัน กุ้ง หอย ปู ปลา เต่า ตะภาพ เป็นสัตว์ที่มนุษย์ต้องการพบเจอ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนสองฝั่งคลอง มันเป็นแหล่งอาหารและสินค้าที่สำคัญของผู้คนสองฝั่งคลองนั้น แต่สำหรับจระเข้เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ผู้คนไม่อยากพบเจอ เพราะเพราะนอกจากว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์ในทางโภชนาการกับผู้คนถิ่นนั้นแล้ว มันยังเป็นตัวอันตรายสำหรับผู้คนที่ต้องอาศัยลำน้ำเป็นที่ประกอบอาชีพ หรือเป็นทางสัญจรอีกด้วย อีกทั้งมันเป็นตัวแย่งทรัพยากรธรรมชาติในแม่น้ำ คือกุ้ง หอย ปู ปลา และที่สำคัญ มันสามารถทำอันตรายผู้คนถึงแก่ชีวิตได้ แต่เป็นเพราะจระเข้ มีแหล่งอาหารอยู่ในที่เดียวกับมนุษย์ จึงเป็นเหตุให้มันกับมนุษย์ ต้องพบเจอกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่โดยสภาพตามธรรมชาติแล้ว จระเข้ก็คือสัตว์เดรัจฉานธรรมดาธรรมดา ที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรประเสริฐไปกว่ามนุษย์ มันจึงกลัวมนุษย์เหมือนกับสัตว์อื่นๆ และตัวมันเองก็คงจะไม่ปรารถนาที่จะเจอกับมนุษย์เท่าไหร่นัก เพราะเหตุนี้เอง มนุษย์จึงได้รับอันตรายจากจระเข้น้อยกว่าที่จระเข้ได้รับอันตรายจากมนุษย์ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ มนุษย์มีศักยภาพในการทำลายพวกมันมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จระเข้ทุกตัวจะมีความขลาดกลัวมนุษย์เหมือนกันหมด ก็มีบ้างบางตัวที่มีนิสัยดุร้าย หาญกล้าที่จะต่อกรกับมนุษย์อย่างซึ่งซึ่งหน้า ถึงแม้ว่าจระเข้ประเภทนี้จะมีไม่มากนัก แต่ก็มีปรากฏให้เห็นกันอยู่บ้าง ในอดีต นับย้อนไปประมาณ หนึ่งร้อยปี ในคลองชะอวด ซึ่งเป็นชื่อตอนหนึ่งของแม่น้ำปากพนังแห่งนี้ เคยมีจระเข้ดุร้ายชนิดที่หาญกล้าที่จะต่อกรกับมนุษย์ ยังความเสียหายให้กับมนุษย์ได้อย่างใหญ่หลวงสองตัว ทั้งสองตัวล้วนเป็นจระเข้ต้องตามลักษณะคำพังเพยที่ว่า ลาวพุงใหญ่ ไทยตาเหล่ จระเข้หางด้วน ล้วนร้ายเหลือ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของจระเข้ร้ายตัวหนึ่ง ที่ได้สร้างตำนานอันโหดร้ายไว้ให้กับชาวบ้านสองฝั่งคลองชะอวดแห่งนั้น ได้เล่าขานสืบต่อๆกันมาตราบจนปัจจุบัน เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้ว ริมอำเภอในปัจจุบันลงมาประมาณสองกิโลเมตร เป็นที่ เป็นที่ตั้งชุมชนขนาดย่อมชุมชนหนึ่ง มีชื่อเรียกกันว่า บ้านปากบางกลม เพราะบริเวณนั้นเป็นคุ้งน้ำวน ที่ว้าวเข้าไปในตลิ่งเป็นรูปครึ่งวงกลม ครั้งนั้น บ้านปากบางกลมมีผู้มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนัก ชาวบ้านส่วนใหญ่จะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมคลอง และประกอบอาชีพหาสัตว์น้ำขายเป็นอาชีพหลัก นอกจากอาชีพหาสัตว์น้ำขายแล้ว ก็มีการเย็บจากสำหรับมุงหลังคาขายเป็นอาชีพรอง สมัยนั้น ทุกคนในหมู่บ้านปากบางกลม ไม่มีใครไม่รู้จักยายเขียด หญิงม่ายวัยหกสิบปีเศษ ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ริมคลองตรงโค้งใหญ่กลางหมู่บ้าน ยายเขียด แกเป็นคนเก่าคนแก่ของหมู่บ้านนั้น เพราะแกเกิดและเติบโตที่นั่น และเมื่อเป็นสาวถึงวัยที่ควรจะมีครอบครัว ก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มต่างถิ่น สามีของแกชื่อไข่ เป็นคนทางใต้ของลำน้ำนั้น คือเป็นคนในเขตอำเภอหัวไทร และหลังจากแต่งงานกันแล้ว ตาไข่ก็มาสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นที่ริมคลองย่านปากบางกรมนั่นเอง และแกก็ยึดอาชีพหาปลา เย็บจากขาย อย่างที่ชาวบ้านถิ่นนั้นเขานิยมกัน ตาไข่กับยายเขียด มีลูกเพียงคนเดียว เป็นผู้ชาย ชื่อขิน เมื่อขินเติบโตเป็นหนุ่ม พ่อแม่ก็จัดการให้ได้บวชเรียนตามประเพณีเสียพรรษาหนึ่ง พ่อแม่ก็จัดการให้ได้บวชเรียนตามประเพณีพรรษาหนึ่ง หลังจากลาสิกขาออกมาได้ไม่นานนัก ก็ได้จัดการให้มีเหย้ามีเรือนตามควรแก่วัย โดยได้สู่ขอหญิงสาวในหมู่บ้านนั้น มาให้เป็นคู่ครอง เธอคนนั้นมีชื่อว่าลำเภา ลำเภากับขิน อยู่กินกันฉันสามีภรรยาที่บ้านริมคลอง ซึ่งเป็นของพ่อแม่ของขินนั่นเอง คนทั้งสองครองรักกันมาได้เพียงไม่นานก็มีพยานรักสองคน คนโตเป็นผู้ชาย ขินให้ชื่อว่าเขม คนเล็กเป็นผู้หญิง ขินก็ให้ชื่อว่าขมิ้น แต่ว่าลูกสาวคนเล็กยังไม่ทันได้หย่านมแม่ ลำเภาก็มีอันต้องจากลูกและสามีไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยฝีมือของจระเข้ร้ายตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมันออกอาละวาดกัดกินผู้คนย่านคุ้งน้ำนั้น จระเข้ตัวนั้นได้ฉายาว่าไอ้แหว่ง เมื่อลำเภาผู้เป็นภรรยาตกเป็นเหยื่อของจระเข้ร้าย ภาระการเลี้ยงดู ลูกกำพร้าแม่ทั้งสอง จึงตกอยู่ที่ขินผู้เป็นพ่อ และยายเขียดผู้เป็นย่า ฝ่ายตาไข่ ผัวยายเขียดได้เสียชีวิตลงในกลางลำน้ำ เพราะฝีมือจระเข้ร้ายตัวเดียวกับที่ฆ่าชีวิตลำเภาไปจากขินและลูกๆ มันมาลากตาไข่ไปเป็นเหยื่อ ก่อนที่ฆ่าชีวิตลำเภาไม่กี่เดือน ขณะที่แกออกไปขายของที่ปากพนัง หลังจากเหตุการณ์นั้นมาประมาณห้าปี ตะวันจวนจะลับขอบฟ้า พื้นน้ำบริเวณบ้านยายเขียดไม่สงบนัก เพราะมีเสียงพายของผู้คนที่พายเรือผ่านไปมา ยามนี้เป็นเวลาออกทำมาหากินของพรานแม่น้ำทั้งหลาย พวกเขาต่างพายเรือออกไปกลางลำน้ำเพื่อวางลอบ วางกัด วางกระชู่ และกู้เบ็ดคันเบ็ดราว เณรขิน เณร เณร เป็นภาษาท้องถิ่นภาคใต้ ซึ่งใช้เรียกผู้ที่ผ่านการบวชเรียนมาแล้ว มีความหมายเหมือนกับคำว่าทิศในภาษากลาง เณรขินลูกชายวัยสามสิบเศษของยายเขียด ผู้ผู้ต้องเป็นม่ายตั้งแต่ยังหนุ่ม กู้เบ็ดเสร็จก็รีบพายเรือกลับบ้าน เพราะเพราะเป็นห่วงลูกชายหญิงวัยหกเจ็ดขวบที่ทิ้งไว้กับแม่ พอได้เวลาเข้าใต้เข้าไฟ เณรขินก็จอดเรือที่ท่าเรือหน้าบ้าน ลูกออกมายืนรอการกลับมาของพ่ออยู่หน้าบ้านก่อนแล้ว จึงต่างออกมาต้อนรับ ได้ปลามากไหมพ่อ เขม เขม ลูกชายวัยเจ็ดขวบของขินถามผู้เป็นพ่อ พลางเดินออกมาที่ท่าเรือหน้าบ้าน เณรขิน ผูกเรือกับเสาหลักหน้าท่า พลางสั่งลูกชายว่า ไปเอาโคมมาให้พ่อลูกหนึ่งไป โคม คือกะละมังของภาคกลางนั่นเอง เอามาใส่ปลาใช่ไหมพ่อ เกมถาม เออ ขิมพยักหน้าพร้อมตอบ เด็กชายวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ตรงเข้าไปในห้องครัว บอกย่า ซึ่งกำลังสารวนอยู่กับการเตรียมอาหารเย็นให้ทุกคนกิน ย่าย่าย่าขอโคมลูกหนึ่ง โคมที่เด็กชายพูดถึงก็คือกะละมังนั่นเอง เอาไปทำอะไรวะ ย่าถาม ทั้งที่มือยังวุ่นอยู่กับการหั่นผัก เอาไปให้พ่อใส่ปลา เขมบอก ย่าละมือจากเขียงที่หั่นผักอยู่ เอี้ยวตัวไปหยิบกะละมังใบขนาดย่อมส่งให้หลานชายใบหนึ่ง พ่อได้ปลามากไหมพี่เขม เด็กหญิงขมิ้น ซึ่งอยู่ช่วยย่าทำกับข้าวถามพี่ชาย ไม่รู้ยังไม่เห็นเลย มันยังอยู่ในเรือ เด็กชายตอบแล้วรับกะละมังมาถือ พาออกจากครัว มาถึงท่าเรือยื่นให้พ่อ แล้วก็ลงไปช่วยจับปลาในเรือใส่กะละมัง เณรขินแบ่งปลาออกเป็นสองส่วน คือปลาที่ยังเป็นอยู่และตัวโตมีแรงดิ้นมาก ก็เอาใส่ใส่ใบขนาดย่อมที่พาไปด้วย ส่วนปลาตัวเล็กๆที่ตายแล้ว เอาเอาใส่กะละมังที่ลูกชายพาไปยื่นให้ ปลาตัวโตๆพวกนั้นเอาไว้สำหรับขาย ส่วนพวกตัวเล็กๆก็เอาไว้สำหรับกินเอง เด็กชายเขมลงไปในเรือก็ให้ตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อเห็นมีปลาตัวโตอยู่ในไซหลายตัว และที่สำคัญ มีสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่พ่อไม่ได้จับมาบ่อยนักอยู่ด้วย พ่อ พ่อจับลูกไอ้เข้ได้ด้วยเหรอ เด็กชายถาม เมื่อเห็นมีลูกจระเข้ขนาดเท่าปรีแข้ง ถูกมัดตีนมัดปากนอนแอ้งแม้งอยู่ที่ท้องเรือ เด็กชายจ้องลูกจระเข้เหล่านั้นด้วยความสนใจ เห็นพวกมันนอนตาปริบๆ ก็รู้ได้ทันทีว่ายังไม่ตาย มันยังไม่ตายนี่พ่อ เออ มันติดเบ็ด พ่อเลยเอามันมาด้วย เอามาทำอะไรล่ะพ่อ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คิดว่าดีกว่าปล่อยมันไป เณรขินตอบขณะที่ง่วนอยู่กับการจับปลาจากท้องเรือใส่กะละมัง ปล่อยมันไปแล้วเป็นไงหรือพ่อ เด็กชาย เด็กชายถามอย่างไม่สิ้นสงสัย ก็ถ้าปล่อยมันไปพอมันโตขึ้นมามันก็อาจมันก็อาจจะมากัดพวกเราได้นะสิ ไอ้เข้พวกนี้ใช่ไหมพ่อที่กัดแม่ตาย เด็กชายถามตามที่ได้ทราบมาจากย่า เณรขินชะงักมือ เงยหน้ามองลูกชายนิดหนึ่งก่อนตอบว่า ใช่ ไอ้พวกเข้เปรตนี้แหละ พูดแล้วเณรขินก็หันไปจัดการกับปลาในท้องเรือต่อ และเมื่อเอามันใส่กะละมังหมดก็ส่งให้ลูกชายพร้อมสั่งว่า เอ็งเอาปลานี้ไปให้ย่าไป เด็กชายรับกะละมังใส่ปลามาถือ แล้วพาเดินขึ้นบนท่าเรือไป แต่ก่อนจะพ้นจากท่าเรือ เขายังหันมามองลูกจระเข้เหล่านั้นด้วยความสนใจอีกครั้ง ฝ่ายเณรขินเมื่อลูกชายไปแล้ว ก็จัดการเอาไซที่ใส่ปลาเป็นๆไว้ลงแช่ในน้ำแล้วผูกไว้กับเสาหลัก เขาทำอย่างนั้นเพื่อต้องการให้ปลาเหล่านั้นไม่ตายเสียก่อน เพราะกว่าจะให้แม่นำไปขายในตลาดก็ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ว การรักษาชีวิตปลาเหล่านั้นไว้ พวกชาวพวกชาวบ้านริมคลองละแวกนั้น นิยมใช้วิธีใส่ใส่ใช้วิธีใส่ในไซหรือตะข้องใบใหญ่ๆ แล้วเอาแช่ไว้ในน้ำแทนการขังไว้ในตุ่มหรือภาชนะอื่นๆ ทุกเช้าผู้หญิงละแวกบ้านนั้น จะเอาปลาที่ผู้ชายในบ้านหาได้ไปขายที่ตลาดสดริมท่าเรือใหญ่ใกล้ที่ว่าการอำเภอชะอวด จัดการผูกไซขังปลาเรียบร้อยแล้ว เณรขินก็ยกลูกจระเข้สามตัว ที่เขามัดไว้เป็นพวงขึ้นถือแล้วพาขึ้นไปบนท่าเรือ แต่แทนที่ขินจะพาลูกจระเข้เหล่านั้นเข้าบ้าน เขากลับพาเดินเลี่ยงไปทางข้างๆ แล้วตรงไปยังหลังบ้านซึ่งเป็นบริเวณคอกหมู โยนลูกจระเข้ทั้งสามไว้ในบริเวณคอกหมู โดยเลือกเอาพื้นที่แฉะๆ เพื่อให้ลูกจระเข้ได้สัมผัสกับน้ำบ้าง ลูกจระเข้ตกไปถึงพื้นก็ดิ้นขลุกขลัก แต่คินไม่สนใจ ไม่เหลียวมองพวกมันเสียด้วยซ้ำ เขาเดินเลยไปที่บริเวณด้านหลังคอกหมู ตรวจความแข็งแรงของคอกซึ่งขังหมูไว้สี่ตัว เกรงหมูหลุดออกไปกัดกินพืชผักของเพื่อนบ้าน ขี้เกียจจะมีปัญหากัน เมื่อเห็นว่ามันยังแข็งแรงเรียบร้อยอยู่ ก็เดินกลับมาที่ด้านหน้าคอกอีกครั้ง จบบทที่หนึ่ง ขอเชิญคุณผู้ฟังรับฟังเรื่องล่าไอ้เคี่ยมต่อได้ในตอนที่สอง สวัสดีครับ ท่านรับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความเห็นอย่างไร อยากจะเสนอแนะอะไร ก็ขอเชิญแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่หากเป็นการขอคำตอบเป็นการส่วนตัว ก็ขอให้เขียนมาใน inbox ส่งมาใน เฟซบุ๊ก ชื่อฉลอง เจยาคม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพครับ ในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อช่องฉลองชาแนลนะครับ ผมได้นำเสนอรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการ เป็นต้นว่า รายการฉลองอยากเล่า ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ให้สาระและบันเทิง ส่วนใหญ่จะถอดความมาจากหนังสือที่ผมเขียน และได้รับความนิยม ตอนนี้นำเสนออยู่หลายแนวนะครับ หลักๆก็มี หนึ่ง แนวผี ในชื่อบันทึกคนเห็นผี ซึ่งมีประมาณ หนึ่งร้อย ตอนครับ สอง แนวกฎแห่งกรรม ในชื่อกรรมอุทาหรณ์ อุทาหรณ์จากผู้ทำกรรมและผลที่ได้รับ ก็นำเสนอเป็นตอนๆเช่นเดียวกันครับ มี ประมาณ หนึ่งร้อย ตอนเช่นเดียวกันครับ สาม ชุดเสือสมิง เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณเสือสมิงและอาถรรพ์ต่างๆ อันเขียนชุดนี้นะครับ ผมนำเสนอในรูปแบบของนวนิยาย หนึ่งชุดมีประมาณ ยี่สิบ เรื่องครับ ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากฮะ บางเล่มได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบ ครั้งครับ มียอดจำหน่ายไป เฉียดแสนเล่ม ซึ่งก็จะได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง นำเสนอให้ท่านฟังได้ฟรีๆ ผ่านทางช่องนี้นะครับ สี่ ครับ แนวประวัติศาสตร์ ในชื่อฉลอง เล่าเรื่องเมืองไทย ในชุดนี้ครับผมนำผลงานที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งได้ตีพิมพ์ไปแล้วและเคยได้รับความนิยมพิมพ์ซ้ำๆกันหลายครั้งและเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับ มีประมาณ สามสิบ เล่มครับมาอ่านเป็นหนังสือเสียงนำเสนอให้ได้ฟังกันฟรีๆนะครับ นอกจากแนวต่างๆที่ผมนำเสนอมาแล้วนะครับยังมีแนวอื่นๆอีกมากมายเช่น แนวไสยศาสตร์ นะครับแนว ตื่นเต้นสยองขวัญแนวความเชื่อแนวศาสนานะครับซึ่งผมจะ ประมวลนำมาเสนอเป็นลำดับถัดไปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็กดเข้าไปฟังหรือว่าเข้าไปชมได้ใน YouTube ที่ช่องฉลอง Channel นะครับหรือ ชมหรือว่า ฟัง ผ่านแฟนเพจนะครับชื่อฉลอง เจยาคมเหมือนกันครับ ในแฟนเพจนะครับมีความพิเศษไปกว่า YouTube ที่หนึ่งตรงที่ท่านสามารถ อ่านข้อความได้ด้วยครับเพราะว่าผมนำเสนอเป็นรูปของงานเขียนด้วยนะครับ ถ้าท่านหาไม่เจอก็เพียงแต่ท่านค้นหาโดยการพิมพ์ชื่อของผมครับคือชื่อฉลอง เจยาคมซึ่งก็คงจะเห็นอยู่ที่ปกแล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือว่า Google ก็ได้ครับ แล้วผลงานต่างๆของผมก็จะโชว์ขึ้นมา ท่านก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ผมมีความตั้งใจทำ แล้วก็ตั้งใจให้ท่านได้ฟังได้ชมกันฟรีๆเลยครับ หวังว่าคงจะได้พบกันผ่านผลงานต่างๆของผมนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ